ทักทายสบายดีอยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง FC ช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับเช้านี้ที่อุบลราชธานีนะครับแดดออกแต่เช้าอยู่แต่ว่าความเย็นก็ยังเย็นอยู่นะครับลมลดลงครับแต่ว่าความเย็นเพิ่มขึ้นนะครับผม อ่ะ สำหรับเส้นทางการเดินทางของช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับเช้านี้สิพาพี่น้องไปเบิ่ง วิธีการลาบหมาน้อยครับบ่เป็นหมาน้อยเป็นโตเด้แต่ว่าเป็นหมาน้อยที่เป็นใบเป็นเครือ เฮาสินำเอาหมาน้อยมายองเอาน้ำเขียวๆนะครับผม แล้วก็มาเฮ็ดลาบครับ สิใส่ป่น ใส่ตะไคร้นะครับตะไคร้หั่นข่าสับนะครับใส่บักถั่วใส่หัวหอยนะครับถั่วฝักยาวเนี่ยนะครับผมเครื่องปรุงก็คือมีข้าวคั่วมี พริกผงชูรสน้ำปลาน้ำปลาแดกนะครับ ขั้นตอนสิเป็นจั่งใดนะครับเป็นตากินบ่เคยกินบ่ล่ะลาบหมาน้อยนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่ครัวนะครับแม่ครัวของบ้านแขมตำบลหัวดอนอำเภอเขื่องในเพิ่นลาบหมาน้อยนะครับผม ขั้นตอนสิเป็นจั่งใดเป็นตากินบ่ไปเบิ่งกันนะครับ เช้านี้ก็ลมว่อยๆนะครับผมลมก็ถือว่าอ่อนลงอยู่นะครับแต่ว่าความเย็นเพิ่มขึ้นพี่น้องเอ๋ยนะครับ ความเย็นเพิ่มขึ้นนะฮะ ถึงแม้ว่าลมสิอ่อยลงนะฮะสิค่อยลงครับ หมาน้อย
หมาน้อยกำลังใหญ่แล้ว เขียน
มันแขนแล้วบ่แม่
เขียนเมื่อเราโอ้ยเป็นบ่หรอหมาน้อย
เป็นหมาน้อยมักแคนนั่นล่ะบ่ได้มักน้ำ ใส่แล้วเป็นตัวเลย เอาคนพี่มา
คนเห็นอยู่น่ะเห็นสิบ่ใส่หัว อันนี้เจียงมันเนียนมัน คนเอามา
ลาบลงมานั่น
ยังหมาน้อยคือกันบ่ได้ เอามาใส่กันเถอะ เขาคนที่มันเป็นโตเขาเป็นโต
เป็นมือสุขคนเอานี่อะไรอะไรเอานี่อะไร
คนบ่ทันเป็นโต
ให้บักนาวเฮา
ไปเคลียร์มาหรอ ใส่ยัง
เอานี่บ่ทันได้ใส่น่ะนี่เอา
นี่คือลาบหมาน้อย ใส่เถอะแม่ ยายเอาน้ำใส่ข่อยอีกยาย
ข้าวอันของร้องเลียงออกเนี่ย
แม่นอยู่ ยาย เอาตัวนั้นออกได้ไหมอะตัวฟองมันอะ ลินหน้าเลย ตักหน้าทิ้งเลย โอเคตามนั้น เออบ่พ่อใส่อีหลายๆแหงแซ่บ เออเนาะ
เที่ยนางลงเมียเออ
เอา ข้าวขีดตะปัวออกเนี่ย
ไม่ยาย ไม่ใช่ยอมมีดคอยบอก พอสิปาดบักหน้าลงลาปลายาย นะคะ เออใส่หลายๆใส่หลายแซ่บหลายด้วยจ้า ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเอาล่ะเอาล่ะจ้า มะขัวก็ใส่ใช่ไหม ของพวกมึงนี่ จ้ายายบักหน้านี่จ้าจ้า
แหงคนแหงขึ้นได้พอ จงอะไรล่ะ
มันเป็นจับตัว
แนวเห็นแล้วเนี่ย ที่ข้างหลัง
คนที่ยังจับไว้ว่า
ก้อยกุ้งเอา เอาหัวเอาใส่บาตร
โอ้ยพอจะหมดเวลาแล้วเรามานั่งชมวิว
อย่าปาก อย่าปากเหลืออีกหลายนาทีอยู่
ใส่บ่บานมา
เอาอะไร
ลาบเหนียวดิ
ขอ เอาน้ำปลาด้วยจ้ะ ขอบักพีนะจ้า
มันยากปานนั้น
แซ่บแล้วบ่แม่ เออแซ่บแล้ว
บ่เห็นผงชูรสด้วยพ่อใหญ่
บ่นี่ง้อบ่
เห็นผงชูรสบ่
เอาล่ะ
อ้าวแซ่บแซ่บแซ่บ
ท่านผู้นี้บ่แซ่บไปหาหมอแอม บ่ไปหาซาโรดได้บ่
ตักได้เนี่ย ไปเลยตักได้ยาย ตักเลย เอาต้มไป
นี่แหละครับคือการลาบเหนียว
ยังกิน
เอาน้องหญิง
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าถ่ายผู้เห็นนะแม่งุ้มแขวไว้นะ มึงอย่าหันหน้า
หมวกนะภาพคือแน่บ่เห็น
เอาหมวกคืน เออ เอาบาด
เจ้าสิถามหาว่า ไกลเด้อระเบิดได้สิ
บ่ว่างแล้วมันใหญ่ดีกะเดียว
เอามาเลี้ยงที่สันเด้อ เพราะว่าแม่นลูกปลาจะบ่บ่เจ้าก็เอา
เอาไปซ้อมมึงกันตรงซ้อม
ครับ เออ
โอ้ย เขาใส่ข้าวคั่วจักเครื่อง จักกิโลหนึ่งก็หลายดอก
ตำลาบตำลาบ
ตำให้ละเอียดละเอียดเลยนะ
เบิ่งแน่
แซ่บ
ไอ้แม่น้ำลำเซ่แท้เพิ่นบ่แน่ กินปลาลำเซ่บายเด้อมื้อนี้
ก้อยอยู่ว่ะ
เดี๋ยวเมียจะเอาขึ้นดอก มันก็น้ำลุกไปพง
นี่ข้าวนี้ละแม่ ข้าวนี้ละ